ก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ ก็มาถึงการฝึกร้องเพลงแบบง่ายๆนะครับ ในวิดีโอนี้ครูก็มีเพลงที่ร้องง่ายๆสำหรับนักเรียนทุกๆคนได้มาฝึกร้องกันนะครับ เพลงนี้มีชื่อว่าโรงเรียนโดเรมีนะครับ เป็นเพลงสั้นๆแต่ว่าทุกคนน่าจะสามารถร้องได้ เดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังในรอบแรกกันนะครับ ลองฟังดูนะครับ เราจะร้องเพลงดีๆให้เธอฟังตั้งใจ เกี่ยวกับเสียงดนตรีที่เราเรียน ได้แก่โดเรมี แล้วก็ลาทีโดร้องเป็นเพลงบรรเลงชื่นใจ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับเพลงนี้ ยังไงก็ต่อไปลองมาร้องกับทำนองเพลงกันดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง ดีมากครับ ต่อไปลองฝึกร้องกับทำนองอีกรอบหนึ่งนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าเก่งมากๆครับอ่า เดี๋ยวต่อไปเราจะลองร้องกับเพลงกันดูนะครับ พร้อม สาม สอง หนึ่ง ก็จบกันไปแล้วสำหรับเพลงโรงเรียนโดเรมี สำหรับใครที่ต้องการที่จะฝึกร้องอีกครั้งก็สามารถเปิดดูย้อนกลับไปดูตอนแรกและฝึกกันได้ใหม่สำหรับครูก็ขอลาไปก่อน ไว้มีโอกาสจะได้มาเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ